พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและแล้วไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหมอย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดีตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่ 11 กาเมสุมิจฉาจารตอนที่ 3
เอาความสุขของข้าคืนมา ข้าขาดไม่ได้ข้าขาดไม่ได้
พราวสงบใจหน่อย ตอนนี้เราต้องหาทางออกจากที่นี่ก่อนนะ นกพิราบของข้า
นี่มันนกของข้านี่
เฮ้ยอย่าทำอะไรมาเลยนะพราว
เอามันนี่ หมวกสุดรักของข้า ไม่ จะต้องชดใช้ข้าจะถอนขนเจ้าก็กีล่ามาทำหมวกใบใหม่เดี๋ยวนี้
อย่านะ กันยังไม่มาอีกเหรอเนี่ยข้าไม่รอแล้วข้าจะเข้าไปช่วยพราวกับน้อยนา
เฮ้ย เดี๋ยวก่อนศิลา
ศิลาเจ้าปันอยู่นี่นะเอง
กันหายไปไหนมาเนี่ย
ขอโทษที เครื่องส่งคลื่นแทรกกับเครื่องระบุตำแหน่งเสียเลยติดต่อพวกเจ้าไม่ได้ต้องให้เจ้าหมอนทองนำทางมาแทน
เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ๆก็มีลมแรงเหมือนพายุจะมาเลย
นั่นสิ อากาศเริ่มหนาวยังไม่รู้ หรือ
งั้นรีบไปตามหาน้อยนากับพราวกันเถอะเจ้าหมอนทองนำทางไปเลยเฮ้ย
ไป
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 พราวใจเย็นๆนะข้าขอร้องถ้าเจ้าถอนขนนกกอกีล่ามันจะต้องหนาวจนตายนะ
ข้าไม่สนอ่ะ นี่เจ้านี่ข้าไม่พ้นหรอกข้าจะเอาเจ้าลงมาเดี๋ยวนี้ล่ะ
พราวพราวอย่ายุ่งกับมัน พราว
โอ๊ย ขาข้าเจ็บอ่ะเพราะเจ้าคนเดียวเลยน้อยนาข้าถึงตกลงมาแบบนี้ นกก็กิล่าเหรอ นี่คือ นกก็กิล่าที่ข้าสั่งให้คนจับถอนขนอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วพราว เจ้าเห็นหรือยัง แค่ความหลงไหลในขนนุ่มๆ สีสวยๆ ของขนนกกอกกีล่าทำให้พวกมันต้องทนหนาว เพราะสละขนให้เจ้าทำหมวกไปหมดแล้ว
นี่ข้าทำอะไรลงไปอ่ะข้าเบียดเบียนพวกมันเพื่อความสุขของตัวเองมาตลอดเลยอย่างนั้นเหรอ
ศิลา นั่น ปีศาจจอมลุ่มหลง
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา
เฮ้ย จะรู้สึกผิดไปทำไมเล่า เจ้าแค่ทำให้ตัวเองมีความสุข ไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย คนเราถ้าไม่ทำเพื่อตัวเอง จะเกิดมาเพื่ออะไร เพื่อ
ใช่ ข้าเกิดมามีคนตามใจทุกอย่าง อยากได้อะไรก็ต้องได้ อยากดู อยากฟัง อยากดม อยากกิน อยากสัมผัสในสิ่งที่พอใจ ข้าก็ทำโดยไม่ต้องสนว่าจะกระทบใคร เพราะข้าคิดว่ามันคือความสุขของข้า
เจ้าทำถูกแล้ว ชีวิตคือความสุข อะไรที่สนองความสุขได้ก็ต้องทำสิ ไม่เห็นจะแปลกเลย
แต่ ทำไมตอนนี้ข้ากลับไม่รู้สึกสุขเลยสักนิด ขนนกนุ่มๆพวกนี้จะมีความหมายอะไรล่ะ ถ้าต้องทำให้นกก็กิล่าเหล่านี้ต้องอยู่ในสภาพน่าเวทนา นอนหนาวตาย ข้าขอวางความลุ่มหลงในใจข้าลงทั้งหมด ข้าจะไม่ให้มันทำใครเดือดร้อนอีกแล้ว
ใจดีซะงั้น อ่อนโยนเฉย เฮ้ย อะไรกัน ไม่จริง เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ตอนนี้แหละศิลา
แสงแห่งปัญญาของพราวสว่างขึ้นแล้ว เจ้าปีศาจจอมลุ่มหลง ที่นี่ไม่ต้อนรับเจ้าอีกต่อไป พลังสัมมาทิฏฐิ
เอาหมดข้าหมดแล้วเหรอ เบาเบาได้เบา
พราว เจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหม
ข้าไม่เป็นไร โอ๊ย ขาข้า
เดี๋ยวข้าลงมาช่วยเจ้าขึ้นมาเองฮึบ
ข้าอยากช่วยนกกอกิล่าพวกนี้เป็นการไถ่โทษนะ
ไม่ต้องห่วง พวกเราจะช่วยเจ้าพานกกอกกิล่าทุกตัวกลับไปอย่างปลอดภัยเอง
ขอบคุณมากนะทุกคน ข้าสัญญาว่าจะไม่รังแกเจ้านกกอกิล่าอีกแล้วล่ะ
ฮะ กลับมาสักทีนะเจ้าตัวยุ่ง ถ้าหนีไปอีกข้าไม่ตามกลับมาแล้วนะ
ลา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 
พราวนี่ชอบฟังเพลงจริงๆเลยนะ
ก็มันเป็นความสุขของเขานี่นะแต่พราวก็ไม่ได้ฟังเสียงดังรบกวนใครอีกแล้วนะ
ใช่ใช่แถมกลิ่นน้ำหอมทุเรียนพันปีก็ไม่มีแล้ว
นั่นเพราะพราวรู้ว่าที่ผ่านมาหลงในกามคุณห้ามากจนเกินพอดี จนไปละเมิดสิทธิของคนอื่นตอนนี้เลยรู้จักสำรวมอินทรีย์มากขึ้น
เอ๋สำรวมอินทรีย์
ความสำรวมอินทรีย์คือมีความมีสติระมัดระวังในเวลาที่เห็นรูปด้วยตาฟังเสียงด้วยหูสูดกลิ่นด้วยจมูกลิ้มรสด้วยลิ้นสัมผัสสิ่งต่างๆด้วยกายไม่ปล่อยให้อารมณ์ที่เกิดขึ้นครอบงำใจจนเกิดความยินดียินร้ายไงล่ะจ๊ะ
อ๋อ เหมือนเวลาที่พราวชอบกลิ่นน้ำหอมทุเรียนพันปีมากเลยฉีดน้ำหอมมากเกินไปจนเหม็นไปทั่วโรงเรียนแบบนี้คือไม่สำรวมทางจมูกใช่ไหมขอรับ
ใช่แล้วจ้าการสำรวมอินทรีย์ก็คือการไม่ไปละเมิดสิทธิของคนอื่นทำอะไรให้อยู่ในขอบเขตคนอื่นจะได้ไม่เดือดร้อน
อ๋อ
คำว่ามนุษย์แปลอย่างหนึ่งว่าผู้มีมณะสูงมณะแปลว่าใจหรือแปลว่ารู้คิด มีมณะสูงจึงได้แก่มีใจสูงหรือมีความรู้สูงคิดสูงมนุษย์จึงมีดวงตาปัญญาติดมาแต่กำเนิดด้วยกันสามารถจะรู้จักดีชั่วชอบผิดได้ตามเป็นจริงกล่าวได้ว่านี้เป็นสิทธิมนุษยชนข้อแรกเป็นสิทธิที่สัตว์เดรัจฉานไม่มีและใครช่วงชิงไปไม่ได้เพราะมีสิทธิในปัญญาโดยกำเนิดนี้จึงรู้จักที่จะสร้างความดีความเจริญและความสุขทุกคนผู้เกิดมามีสิทธิมนุษยชนดังกล่าวจึงย่อมต้องการดีไม่ต้องการชั่วและมักจะมีความเห็นในเรื่องนี้สอดคล้องกัน
เข้าใจแล้วขอรับคุณครูพินฟ้า
ในที่สุดพราวก็รู้วิธีจัดการกับความลุ่มหลงในใจได้โดยไม่ต้องเบียดเบียนใครส่วนศิลากับเจ้าปันก็ได้เรียนรู้ไปด้วยแต่ยังมีปีศาจอีกมากมายรออยู่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในตอนต่อไป
คำธรรมคำไทย
คำธรรมคำไทย
ข้าสงสัยมานานแล้วว่าท่านอาจารย์อโลภะอโทสะอโมหะเป็นใครกันแน่
เอาไม่รู้เหรอเนี่ยท่านอาจารย์ทั้งสามก็คือกุศลมูลสามไงล่ะ
แล้วกุศลมูลคืออะไรข้าจะรู้ไหมเนี่ย
กุศลมูลแปลว่าต้นเหตุของความดีมีสามประการคืออโลภะไม่โลภมีความพอเพียงอโทสะไม่โกรธแค้นมีเมตตากรุณาอโมหะมีปัญญารู้ตามจริง
โอ้ อย่างนี้นี่เองความหมายตรงกับนิสัยท่านอาจารย์เป๊ะ
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำธรรมคำไทย
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำธรรมคำไทย
ในตอนต่อไปพบกับกระจิบข่าวคนดังแห่งชมรมยกเมฆโอ้โหแค่ชื่อชมรมก็ไม่น่าไว้ใจแล้วเรื่องราวจะชุลมุนวุ่นวายแค่ไหนต้องติดตามกันนะครับ